ค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้เลยเนาะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะในเรื่องของความรักคนที่มีคู่นะคะที่ทะเลาะมีปากมีเสียงกันและส่วนมากจะฮะจะเล่าหรือบอกกล่าวเพื่อนในกลุ่มนะคะให้เป็นเพื่อนเป็นผู้รับฟังหรือเพื่อนเป็นศาลาพักใจดีกว่าที่หมอบอกแต่สุดท้าย ทะเลาะกันแป๊บๆนะคะไม่ถึงชั่วโมงนะคะกลับไปดีกันกับสามีกับแฟนอีกแล้วลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นไพ่อาจจะบอกสื่อไม่ได้ทั้งหญิงชายเพศเดียวกันนะคะเนาะแล้วก็เพศตรงข้ามเนาะที่หมอบอกนะคะก็คือพอดีกันปุ๊บเพื่อนกินอาหารกระป๋องอีกแล้วนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปจะเป็นพลังงานของคนทั้งหกเดือนนี้นะคะให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันเนาะยังรักและต้องดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะคะถึงแม้แต่เพื่อนจะให้เราพึ่งพาในช่วงระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็ตามนะคะเวลาทะเลาะกับแฟนเนาะอ่ะเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้เป็นพลังงานด้านที่ใช่สิ่งที่ดีนะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีมานะตอนนี้หมอยังอยู่ต่างจังหวัดเช่นเดิมนะคะเสียงหมออาจจะยังแหบอยู่เนาะเพราะหมอก็ยังไม่ดีนะคะยังไม่สบายอยู่เนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะอาจจะเป็นดวงของคุณทั้งหกเดือนนี้ก็ได้ที่ให้เพื่อน เป็นเสา เอ่อเขาเรียกเป็นศาลาพักใจให้นะคะพอทะเลาะกันไม่ทันไรโทรมาหาเพื่อนร้องห่มร้องไห้ว่าจะเลิกกันแล้วไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายพอเพื่อนโทรกลับไปหรือจะไปรับยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะง้อกลับมาดีกันแล้วนะคะเรามาดูกันเลยแล้วไม่ใช่เป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ซ้ำๆที่บ่อยมากเกินไปก็ได้นะคะเรามาดูกันก่อนเนาะมาส่องใจกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนที่เราพูดถึงเพื่อนเรานะคะเป็นยังไงคะ อันดับแรกสายปาร์ตี้สายเฮฮาสายสังสรรค์ค่ะเขารู้อิริยาบถของเราและเพื่อนทั้งสองคนเลยนะคะรู้ว่าเราเป็นยังไงเป็นคนที่ทะลึ่งไอ้ขอโทษทะเลนทะลึ่งตึงตังนะคะพอเวลาทะเลาะกับแฟนสามีเนี่ยจะมีความเครียดความกังวลโหยหากันคิดถึงกันและพอทะเลาะกันปุ๊บจะโทรหาเพื่อนทันทีเพื่อนก็จะลากออกมาแล้วค่ะไปเที่ยวไปอะไรมั่งไปสังสรรค์ไปดื่มไปกินกันบ้างหรือไปผ่อนคลายนะคะบางคนบางกรณีก็พูดบอกเพื่อนสอนว่าเออเดี๋ยวก็ดีกันใจเย็นๆนู่นนี่นั่นนะคะหรือบางครั้งอ่ะมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยจนบางทีเพื่อนรู้สึกว่าเอือมเราและลักษณะประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังมีความห่วงมีความผูกพันอยู่ในไพ่ขึ้นมานะคะหรือบางครั้งบางกรณีอกหักเหมือนกันค่ะดิวกันลักษณะกับเพื่อนพูดคุยกันไปปุ๊บปั๊บมีการเข้าใจกันแต่สุดท้ายจะมีความลังเลไม่แน่ใจเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนพอสุดท้ายเพื่อนเงียบหายไปคือกลับไปดีค่ะแฟนมาง้อขอคืนดีลักษณะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวดีกันแล้วเพื่อนก็เลยว่าสุดท้ายเออเราก็ต้องกินอาหารกระป๋องเหมือนเดิมลักษณะประมาณนี้นะคะเพื่อนก็พยายามโอ้ยทำใจเย็นๆอย่าใจร้อนผีผามไม่เอาไม่เอาจะเลิกแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆมันหลายรอบแล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ส่วนมากจะเป็นปัญหาของเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องจุกจิกจู้จี้ต่อให้เขามีผู้หญิงหรือพูดจาไม่ดีกี่รอบเราก็ยังวนกลับไปยังหาเขาอยู่ดีนะคะเพื่อนคุณเนาะเป็นเพื่อนที่รักกันมากจริงๆนะคะสุดท้ายกินอาหารกระป๋องอีกแล้วที่หมอเห็นนะคะแต่จะมีความรู้สึกว่า เข้ากันได้ทุกเรื่องพูดกันได้ทุกเรื่องแต่เรื่องเดียวที่สอนไม่ได้ก็คือเรื่องของผัวเรื่องของเมียค่ะที่ยังคุยกันไม่จบนะคะบางทีก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปเพื่อนเราบางทีเวลาเพื่อนสอนหรือเตือนก็เหมือนจะมีสติขึ้นมาแต่พอเวลาทะเลาะปุ๊บใจร้อนทุกทีโทรหาเราอีกแล้วค่ะติดต่อให้เพื่อนมาหาให้มาดูซิฉันเนี่ยอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อเขาทุกอย่างทำเพื่อผู้หญิงคนนี้ทุกอย่างทำเพื่อผู้ชายคนนี้ทุกอย่างสุดท้ายเขาทิ้งไปอีกแล้วไปหาคนอื่นไปมีคนใหม่ลักษณะประมาณเนี้ยคุณก็จะมีความตึงเครียดเพื่อนก็ต้องคอยมาปลอบเป็นสื่อกลางให้ให้การง้อกลับมาคืนดีกันหรือบางครั้งอะยังไม่ทันได้ง้อคืนดีนะคะ เพื่อนยังไม่ทันมาเลยคุณกับแฟนดีกันแล้วลักษณะประมาณเนี้ยบอกจะเลิกจะเลิกเสียงแข็งสุดท้ายไม่ใช่ค่ะเพื่อนก็จะบอกกินอาหารกระป๋องอีกแล้วลักษณะประมาณเนี้ยค่ะบางทีก็เบื่อที่จะพูดเนาะบางทีก็มันเป็นเรื่องของคนสองคนเขาก็ไม่อยากจะมายุ่งหรือวุ่นวายแต่หมอมองเห็นว่าคุณก็มีพลังงานความรักที่ที่ใช่ที่ดีอะค่ะแต่บางครั้งเราจุกจิกจู้จี้เกินไปหรือเอาแต่ใจมากเกินไปจนบางทีคู่ของเราก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะที่หมอเห็นค่ะบางครั้งมีอะไรก็ โตๆแล้วเก็บความรู้สึกพูดคุยกันก่อนเคลียร์กันก่อนก่อนที่จะเอาปัญหาไปให้เพื่อนหรือคนนอกบ้านดีกว่าที่หมอบอกยิ่งบางคนที่เกี่ยวกับครอบครัวนะคะพ่อแม่อาจจะมีความเครียดความกังวลได้แต่สุดท้ายสิ่งที่หมอบอกค่ะเพื่อนกินอาหารหมาแน่นอนที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้อาหารกระป๋องทุกครั้งเลยค่ะพอทะเลาะรันเลิกอะไรสุดท้ายก็ไม่ได้เลิกจริงจังสักทีนะคะจะมีคนที่เกิดนะคะในเดือนเมษาค่ะคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาค่ะคนที่เกิดในเดือนอ่ากุมภาค่ะคนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะคนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะคนที่ในเกิดในเดือนธันวานะคะคนทั้งหกเดือนเนี้ยจะมีความรู้สึกเครียดกังวลนะคะรู้สึกว่าจะเอายังไงดีกับชีวิตรักๆเลิกๆสุดท้ายก็เลิกกันไม่ได้หรือบางครั้งบางคนบางกรณีไปดีกันแล้วค่ะแต่ไม่บอกเพื่อนเงียบพอเพื่อนโทรถามเป็นไงบ้างสบายดีไหมอ้ำๆอึ้งๆพอเพื่อนรู้อีกทีอ้าวเปิดเปิดตัวเปิด Facebook นะคะหรือโพสต์ลงสตอรี่อ่ะดีกันอีกแล้วเหรอเอออะไรประมาณนี้กินอาหารกระป๋องอีกแล้วลักษณะแนวเนี้ยค่ะก็เขารักของเขาอะคะจะทำไงได้เนาะก็คนมันรักอะค่ะมันเลิกไม่ได้เนาะคนเรามันมีวิบากกรรมไม่เหมือนกันนะคะก็ให้กำลังใจเพื่อนไปแล้วก็ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีอะไรห่วงกันเสมออย่างนี้นะคะต่อให้มีเรื่องแฟนหรือไม่มีเรื่องแฟนก็ตามเนาะยังไงก็ต้องรักเพื่อนคนนี้เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็บ้าๆบองๆติงตองแต่เขาก็มีความจริงใจกับเรานะคะเวลาเดือดร้อนอะไรพึ่งพากันได้เสมอเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะเพื่อนดีคบไว้นะคะถ้าเพื่อนไม่ดีค่อยตัดออกจากชีวิตเนาะแต่หมอบอกเลยว่าค่ะ อย่างน้อยก็ต้องเป็นเรื่องค่ะเพื่อนกินอาหารกระป๋องอีกแล้วงานนี้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักประสบความสำเร็จทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะอย่าทะเลาะแล้วผีผามวู่วามนะอย่าใช้แต่อารมณ์ค่ะบางทีอาจจะมีคนทนคุณได้สักครั้งสิบครั้งห้าครั้งแต่บางคนบางกรณีถ้าเกิดเขาทนเราไม่ไหววันนึงเขาอาจจะไปจากเราก็ได้อย่าอารมณ์ร้อนหรือใจร้อนนะคะอย่าหัวร้อนเนาะที่หมอบอกค่ะรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ